นมาก็ดีศรีลังกาก็ดีศรีลังกาเนี่ยประเทศเขาล่มสลาย ล่มสลายเขาเรียกว่าเศรษฐกิจทรุดนั่นเอง แล้วก็อย่างหนักด้วยปี2ปีมาเนี้ย ตอนนี้เริ่มจะงอหัวขึ้นมานิดหน่อย ล่มสลายด้วยอะไรทั้งที่นับถือพุทธศาสนา คำถามก็ตามมาว่าทำไมพุทธเจ้าเนี่ยหรือพุทธศาสนาจึง ไม่สามารถทำให้ประเทศศรีลังกาเนี่ย มีความแข็งแรงและมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง แต่ทำไมถึงงอนแง่นขัดแย้งกันอย่างหนัก เริ่มตั้งแต่ชาวทมิฬใช่ไหม อันดับแรกจริงๆก็คือทมิฬแล้วก็ชาวสิงหลเนี่ยก็ไม่ถูกกัน เราต้องเข้าใจนะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เมื่อพุทธศาสนาเข้ามาอย่างรากลึกในที่ตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ชาว ทมิฬก็ เขาก็อยากจะเข้ามามี อยู่ในดินแดนของสิงหลนี้ด้วยทมิฬเขานับถือฮินดูนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็มีความขัดแย้งกันทางด้านของความเชื่อ ใหม่ๆก็ ถ้าเราดูตั้งแต่สมัยตั้งแต่พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะพระเจ้าวัฏคามินีจนถึงทุตคามินีอภัยเนี่ย ไล่มาตามลำดับก็มีการสู้รบกันบางยุคบางสมัยที่อนุราธปุระเนี่ยบางคราวก็กษัตริย์ของสิงหลปกครองแต่โดยมากจะปกครองได้ยาวนานกว่าบางยุคบางสมัยก็กษัตริย์ของทมิฬมาปกครอง มันก็มีความเชื่อแล้วก็ความที่ว่าในเรื่องของการต่อสู้กันอย่างเงี้ยมายาวนานแล้วพุทธศาสนาก็โดนผลกระทบไปด้วยตามผู้นำ ภัยของพระศาสนาเนี่ยนอกจากจะเป็นภัยภายนอกนี่นะถ้าภัยภายนอกก็คือต่างลัทธิต่างศาสนาต่างความเชื่อแล้วก็ภัยจากผู้ปกครอง ภัยจากผู้ปกครองที่ว่านับถือไม่นับถือเนี่ย ก็เราก็จะเห็นความลุ่มๆดอนๆของพุทธศาสนามาค่อนข้างมาก แม้ในไทยเราก็ไม่เหลือ แต่ภัยอีกภัยหนึ่งก็คือภัยภายใน ภัยภายในมันคือราคะโทสะโมหะมันคือตัณหามานะทิฏฐิใช่ไหม ไอ้ตัวศาสนาที่แท้จริงมันได้แก่ศีลสมาธิปัญญานี่ ศีลเป็นปฏิปักษ์ต่อโทสะหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อมานะ สมาธิก็เป็นปฏิปักษ์ต่อตัณหาหรือเราโลภะ ปัญญาก็เป็นปฏิปักษ์ต่อทิฏฐิหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อโมหะอันนั้นคือตัวพระศาสนาที่แท้จริงใช่ไหม ทีนี้ถ้าหากบุคคลใด เข้าไม่ถึงพระศาสนาแต่ไปให้ตัวตัณหามานะทิฏฐิมาเกิดแทนศีลสมาธิปัญญา แล้วก็พฤติกรรมของบุคคลนั้นออกมาก็แต่ว่าพระศาสนาในกระแสชีวิตของท่านเหล่านั้นก็โดนทำลายตั้งแต่แรกเลย ฉะนั้นการที่เขาจะมาทำลายพระศาสนาที่เป็นตัวศาสนาวัตถุ ทำลายศาสนาซึ่งเป็นตัวศาสนพิธี ทำลายศาสนาซึ่งเป็นตัวศาสนบุคคล ตลอดถึงตัวศาสนธรรมเนี่ยจริงๆไอ้ตัวที่ถูกทำลายก่อนมันคือศาสนธรรม ที่อยู่ภายในของหมู่สัตว์ทั้งหลายใช่ไหมหลักการคืออย่างนี้ ไอ้ตัวศีลสมาธิปัญญาถูกทำลายไปแล้วในใจของหมู่สัตว์ ตัวตัณหามานะทิฏฐิก็เข้ามาแทนที่ เมื่อตัณหามานะทิฏฐิเข้ามาแทนที่ปุ๊บ ไอ้ตัวศาสนธรรมในกระแสชีวิตนั้นก็โดนทำลายเกลี้ยง ไอ้บุคคลนั้นก็โดนทำลายไปด้วยศาสนาบุคคลนั้นนะ ฉะนั้นพิธีกรรมออกมาก็ต้องเขาจะไม่ทำพิธีกรรมในพระศาสนาของพระชินเจ้าวัตถุใดที่เป็นวัตถุที่เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาเขาก็ต้องทำลาย อันที่จริงเนี่ย ถ้าเรามองถึงตัวทำลายจริงๆเนี่ย มันได้แก่ตัว ศีลสมาธิปัญญาขยับนิด ได้ตรงนี้ได้ ฉะนั้นในตัวศีลสมาธิปัญญาถ้าเรานับว่าเป็นตัวพระศาสนาที่แท้จริงเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดขึ้น ว่าศีลสมาธิปัญญาต่างหากที่เป็นตัวพระศาสนาที่แท้จริงใช่ไหม ถ้าเข้าใจอย่างนี้เสียเนี่ยเราก็จะไม่แปลกใจ คำว่าไม่แปลกใจในที่นี้ก็หมายความว่าเวลาเราเห็น ว่าทำไมเนี่ยคำตอบของพวกเราคือว่าทำไม ในเมืองที่เป็นพุทธศาสนาเนี่ย ทำไมจึงมีการขัดแย้งกันอย่างเช่นเมียนมาก็ดีและลังกาทำไมเศรษฐกิจมันตก ขนาดในยุคปัจจุบันเนี่ย จะตามหลักฐานคืออะไรรู้ไหม ผู้นำของลังกาเนี่ยไปกู้ IMF เนี่ยถึง16ครั้ง แล้วคิดดูว่าจะใช้หนี้ยังไงเนี่ย ตระกูลราชปักษานี่นะที่ว่าปกครองมาอย่างยาวนาน คำถามต่อมาก็คือ คนที่เป็นพุทธเนี่ย แล้วเขาประกาศเป็นพุทธนะแล้วว่าประธานาธิบดีก็ดีระดับนายกรัฐมนตรีของลังกาของศรีลังกาตลอดถึงรัฐมนตรีเนี่ย ล้วนเป็นพุทธหมดเลยแม้พระเราด้วย พระที่หลวงพ่อมหานายกาที่เราเข้าไปกราบไปสักการะเนี่ยทั้ง สองวัด แล้วก็วัดนี้เมื่อกี้เราไปเป็นวัดป่าเป็นวัดบนเขา อีกวัดหนึ่งคือวัดมรวัตตาที่เราจะไปช่วงเย็น ก็คือเป็นมหานายกะเหมือนกัน <coughs> องค์ที่มีบทบาทในทางด้านการเมืองการปกครองมากเมื่อสักครู่องค์ที่เราไปนี่แหละ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้วิเคราะห์ให้ฟัง จะเห็นภาพชัดขึ้น เป็นพุทธแต่ไม่แข็งแรงต้องระวัง เป็นพวกเราก็เหมือนกัน วันนี้ถ้าเราเป็นพุทธเนี่ยเราเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าวันดีคืนดีเราได้รับสถาปนา ยกขึ้นไปเป็นผู้นำ ถามว่าความเป็นพุทธของเรายังจะแข็งแรงเหมือนเดิมไหม ถ้าถูกลาภสักการะ เสียงสรรเสริญเยินยอ ละทรัพย์ยศอำนาจเนี่ยเข้ามากระทุ้งหลายๆรอบถ้ามีช่องทางที่เราจะคดโกงมีช่องทางที่เราจะกระทำผิด คิดว่าการที่เราอยู่แค่ศีลสมาธิปัญญาแบบอ่อนๆแบบเนี้ย คิดว่าเราจะหลุดไหมเนี่ย ถ้าโดน ละเสียงสรรเสริญเยินยอหรือลาภสักการะเนี่ยเอาพระเราเนี่ยนะครับ เนี่ยพระสงฆ์ที่นั่งกันอยู่เนี่ย วันนี้เราไม่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใช่ไหม ถ้าวันดีคืนดี ถูกสถาปนาขึ้นมาให้เป็นผู้นำองค์กรสงฆ์ขึ้นมาเนี่ย ท่านคิดว่าตัวท่านเองท่านจะแข็งแรงไหม ท่านยังจะมั่นคงอยู่ในสิกขาสาม คือศีลสมาธิปัญญาอยู่ในปาติโมกข์สังวรศีลอินทรีย์สังวรศีลอาชีวปริสุทธิศีลและปัจจยสันนิสิตศีล สามารถจะทำศีลในภูมิ ปัจจัยต่อปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ แล้วใช้สมาธิเป็นประทัดฐานต่อการเจริญวิปัสสนาญาณเป็นต้นได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ฝากให้คิด เพราะตอนนี้เรามองคนอื่นเขาเนี่ยเราดูเหมือนเนี่ยเขาไปอ่อนแอได้ยังไงทำไมถูกลาภสักการะโจมตีแล้วเขาเสียผู้เสียคน ไอ้ตรงนี้น่าเห็นใจในขณะที่เรายังพัฒนาศีลสมาธิปัญญาโดยเฉพาะปัญญาไม่แข็งแกร่ง ถึงเวลาฉันใช่ไหม รู้ <laughs> เดี๋ยวจัดการ
ต้องไปแล้ว
นะ ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้เข้าใจ ว่าอันนี้ฝากให้คิดฝากให้มนสิการกันว่าถ้าตราบใดเรายังไม่มั่นคงถ้ายังเป็นโลกียะอย่างอ่อนแอเนี่ย ขนาดโลกียะระดับมหคตะยังพังเลย โลกียะระดับวิปัสสนาญาณก็เจ๊งมาแล้ว ต้องเป็นโลกุตระสรณคมเท่านั้นแหละที่จะมั่นคงจริงๆ ฉะนั้นเห็นใจเขา ฉะนั้นที่ประเทศสลาดถูกผู้นำทั้งๆที่เป็นพุทธเข้าไปก็ทำให้พุทธศาสนาต้องหลุดหรือว่าประเทศชาติต้องล่มจมเนี่ยมาจากตรงนี้แหละ เพราะเข้าไปข้างบนแล้วช่องทางในการทุจริตมันเยอะจัด แล้วโอกาสในการทำชั่วมันสูงมาก อันนี้ก็เลยฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่านี่แหละถ้ามีคนถามว่าทำไมเมืองพุทธจึงเป็นแบบนี้ อย่าว่าแต่เมืองพุทธเลยทุกเมืองอ่ะ ถ้าโดนลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอไปล่อหรือไปห้อมล้อมหรือไปให้เหตุปัจจัยแล้วมันพร้อมที่จะหลุดได้ทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจเราท่านทั้งหลายว่าต่อไปเราจะมั่นคงในพระรัตนตรัย นั่นแหละนะเอาแล้วถึงเวลาแล้ว นิมนต์พระรับประเคนนะครับ
เขาเร่งมาแล้วค่ะนิมนต์เดี๋ยวยกเก้าอี้ถ้าท่านยืนแล้วจะยกเก้าอี้ไปนั่ง
ได้ ละไม่ละประเคนพระก่อนนิมนต์พระลุกไปรับ ประเคนพระก่อน
นึกว่าจะยกเก้าอี้ให้ท่านนั่ง
ไม่ต้องรับให้รับประเคนก่อนเดี๋ยวยกเก้าอี้ที่หลังอ้าวเข้าประเคนหลายๆองค์ก็ไปที่
เชิญเลยนะคะเชิญทุกท่านประเคนเลยนะคะ
นิมนต์ อ้าวไปรับประเคนไปรับประเคน
เชิญเลยค่ะ เชิญทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามีภารกิจในการจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากันนะ ได้ แล้วโยมก็ไปทานข้าวกันเลยนะ
ของโยมอยู่ข้างในนะคะ
โยมที่ถือศีล8เนี่ยเชิญส่วนโยมที่ถือศีล5นั้นไม่ต้องกินก็ได้
อยู่ข้างใน
<laughs> นะไป อ้าวไป โอเคแล้ว อันไหนอ่ะ
ยกเก้าอี้ค่ะ
ขอบคุณมากที่คอยดูแลให้